นาปาณสติเนี่ยพระองค์บอกว่าก็คือกายยกตาสติกายยกตาสติอันชนเหล่าใดไม่หลงลืมอมตะชื่อว่าอันชนเหล่านั้นไม่หลงลืมถ้าโยมไม่ลืมเอาจิตอยู่กับกายหรือลมหายใจชื่อว่ายมไม่ลืมอมตะอมตะเป็นหนึ่งในชื่อแทนนิพพานยมจะได้นิพพานแค่รู้ลมหายใจเข้าออกตัวเองเพราะอะไร เพราะการที่บุคคลกําลังคิดถึงสิ่งใดดําริถึงสิ่งใดเนี่ยมันเป็นการสร้างพบใหม่พระองค์ตัสไว้เลยว่าพิคุทั้งหลายถ้าบุคคลคิดถึงสิ่งใดดํารรีถึงสิ่งใดหรือมีจิตฝังหรือปักลงไปในสิ่งใดสิ่งหนึ่งอยู่สิ่งนั้นย่อมเป็นอารมณ์เพื่อการตั้งอยู่ของวิญญาณเมื่ออารมณ์มีอยู่ความตั้งขึ้นเฉพาะแห่งวิญญาณย่อมมีเมื่อวิญญาณตั้งขึ้นเฉพาะแล้วเจริญงอกงามแล้วการบังเกิดขึ้นแห่งพบใหม่ต่อไปย่อมมี เรากําลังสร้างภพใหม่ตลอดภพคืออะไรภพคือที่ตั้งของวิญญาณที่ระองเปรียบเหมือนผืนนามีผืนนานะมีผืนนาแล้วมีวิญญาณมเมล็ดพืชลงไปตั้งมเมล็ดพืชเปรียบเหมือนวิญญาณกรรมหรือภพเปรียบเหมือนผืนนาที่พระองค์ตรัสว่ากรรมมังเขตตังวิญญาณังพีชังตันหาสิเนโหอาวิชานิวรนานังสัตตานังตันหาสัญโยชนานัง กรรมคือผืนนากรรมคือผืนนาวิญญาณคือเมล็ดพืชตัณหาคือยางในพืชความสดของพืชอวิชาเป็นเครื่องกั้นความไม่รู้เป็นเครื่องกลั้นของสัตตานังสัตตานังแปลว่าผู้ยึดติดตัณหาเป็นเครื่องผูกธาตุอันสามวิญญาณไปตั้งอยู่กามมาพะโวก็เกิดขึ้นกรมภพเกิดด้วยเหตุเพียงเท่านี้พระอนนท์ถามพระพุทธเจ้าว่ากรรมพบเกิดได้ด้วยเหตุเพียงเท่าไหร่ รูปประพบเกิดได้ด้วยเหตุเป็นเท่าไหร่อารูปประพบเกิดได้ด้วยเหตุเป็นเท่าไหร่ท่านก็ตรัสเหมือนกนหมดเปลี่ยนแค่คําว่าธาตุอันซามธาตุปานกลางธาตุปราณีตแค่นั้นเองพอเป็นรูปประพบท่านก็บอกเหมือนเดิมกรรมังเขตตังวิญญาณังพีชังตันหาสิเนโหอวิชานิวราณังสัตตานังตันหาสัญโยชนานังมัชชิมายะทาตุยาวิญญาณังปฏิทิตังเอวังอายติงปุณพวาพินิพติโหติ พบใหม่อันเป็นภัยที่น่ากลัวได้เกิดขึ้นแล้วดังนั้นคําว่าพบใหม่ไม่ใช่แค่เราตายไปแล้วเราได้อัตภาพใหม่แต่ทุกครั้งที่เราคิดนึกเรื่องใดก็ตามนั่นคือเราได้สร้างพบใหม่สําเร็จเสร็จสิ้นเรียบร้อย